สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงาน Super Master Star Piece ทำกับ BWFC นั่นเองนะฮะ ก็คือตัว SMSP ทำกับ BWFC ตัวนี้เป็นตัวครบรอบ 10 ปีเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าสีวันที่เรามารีวิวที่เรามารีวิวในวันนี้นะฮะ ก็คือสีมังงะ Dimension นั่นเองนะ Two Dimension นั่นเองนะฮะ หรือบ้านเราเรียกกันสีมังงะนั่นเองนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือบาดักจากดราก้อนบอลนั่นเองครับ โอเค นี่คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะ สีกล่องเขาจะไม่เหมือนกับตัวพวกบัตรกับ original คือจะเป็นกล่องสีดำแบบนี้ ตัวเลขจะเป็นตัวเบอร์ 04 นะฮะ นี่ โอเค อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้เป็นด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนและก็ด้านล่าง โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา ในกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้ ก็ แบ่งแยกออกมาเป็น อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกันก็คือเป็น ลักษณะ ตัวเดียวเหมือนกันนะฮะ อันนี้ต้อง แกะ กล่องออกอย่างนี้ก่อนนี่ โอเค อันนี้จะมาเป็นถุงเดียวนะครับ ไม่มีแยกส่วน ไม่มีก้อนค้ำมาให้เลย ก็คือจะมาถุงเดียวแบบนี้เลย มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่ามา ตัวสีมังงะนะครับ ตัวนี้มันก็จะห่อบับเบิ้ลมาที่หัว จุ๊บตัดออกกัน แล้วก็ที่ขาตรงนี้นะฮะ โอเค แกะออกเรียบร้อย ก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ตัวสีอันเนี้ยจะออกมาในโทนแบบ เข้มครึ้มเลยนะฮะ ก็คือตัวกล้ามเนื้อก่อนแล้วกันเนี่ย มันจะออกเป็นสีเนื้อเข้ม นะฮะ ตัดกับสีอ่อนอย่างนี้ โทนสีจะดูไปทาง ค้ำๆมืดๆแบบทะมึนทะมึนซะมากกว่านะตัวนี้ นี่ฮะ ตัวแขนก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ทีนี้ตัวเกาะเนี่ยมันจะเป็นเขียวเข้มกับเขียวอ่อนแบบนี้ตัดสีกัน นะฮะ ทั้งหมดเลยนี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ก็คือจะไล่แสงจากอันนี้น่าจะเป็นจากด้านหน้านะฮะ นี่ ไล่แสงมาจากทางด้านหน้า ตัวกางเกงกับรองเท้าก็จะเป็นน้ำเงินกับน้ำเงินอ่อนเลยนี่สีมันจะเป็นตัดแบบนี้ นะฮะ นี่ตัวกางเกงจะออกสีเข้มมากกว่านะฮะ จะไม่ค่อยเห็นตัดตัวสีน้ำเงินเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่จะมีด้านข้างอย่างนี้ ตัวรองตัวถุงเท้าเรียกถุงเท้า ก็จะเป็นแดงเลือดหมูตัดเข้มกับอ่อนนะฮะแบบนี้ อันนี้จะเห็นค่อนข้างชัดหางนะฮะก็จะตัดสีสองสีเหมือนกันเป็นเข้มกับ เป็นน้ำตาลอ่อนนะฮะช่วงตรงนี้แต่จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะจะเป็นสีค่อนข้างที่จะ กลืนกันเข้าไปเลยส่วนหน้าเนี่ยอันนี้หน้าสวยนะคือเขาทำสีออกมาได้โอเคเลย คือตัดสีเป็นแบบหน้าไม่ได้แบบแหว่งๆขาวหรือดำนิดหน่อยแต่ว่ามันทำให้หน้าแบบเหมือนครึ่งนึงมืดครึ่งนึงสว่างแต่ว่าลงสีรอย damage ต่างๆรอย detail อย่างอื่นเข้าไปด้วยเนี่ยมันทำให้โอเคเลยนะ สีผมฮะก็จะเป็นดำกับเทานะฮะใช้เป็นดำกับเทา นี่จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่าคือตัดเห็นอยู่ นะฮะ นี่รายละเอียดจะประมาณนี้เลยสีมังงะของบาดักตัวนี้สวยนะ เฮ้ยผมถือว่าบาดักสวยนะตัวนี้นี่ รายละเอียดต่างๆถือว่าดีเยี่ยมเลยฮะตัวนี้ นี่เดี๋ยวเราหมุนช้าๆให้ดูแล้วกัน นี่ ตัวนี้นะฮะ อันนี้คือจะ BWFC XSMSP กับบาดักสีมังงะนั่นเอง เฮ้ยผมว่าผมโอเคนะกับตัวบาดักสีเนี้ย ซึ่งในตอนนี้ Dragon Ball Super ก็โผล่หน้าบาดักเข้ามานิดนึงแล้วเริ่มเดินเข้ามาในเนื้อเรื่องหลักของดราก้อนบอลแล้ว ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวที่น่าสะสมเลยนะฮะนี่ ชู นี่โอเคทีนี้ความสูงนะครับมันจะอยู่ ที่ 20 เซน นี่ถึงปลายผม จะอยู่ที่ 20 เซนก็ถือว่าเป็นไซส์ โอเคอยู่เพราะว่ามันเป็นตัวนั่งเนอะคุกเข่าอยู่มันก็เลยไม่ได้สูงแบบ30 30 กว่ายังไง นะฮะอันนี้ถือว่าดีเลย โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้กับตัว BWFC XSMSP กับบาดักนั่นเองจากเรื่อง Dragon Ball นะฮะถ้าใครชอบสีของ Two Dimension หรือสีมังงะอย่างเงี้ยก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ